ข่าวสารเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ข่าวเร็วๆนี้นะรัฐบาลนะครับได้มีการบรรจุเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับในรอบใหม่ลงแผนปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์นะครับการจัดสรรปีงบประมาณ หกเก้า มีการบรรจุวาระนะครับการผลักดันโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะที่จะแจกกันในเฟสสามเนี่ยนะครับมีการเอาตัวเนี้ยนะครับมาบรรจุในงบประมาณปี หกเก้า ไปด้วยนะครับซึ่งเป็นนโยบายที่รัฐบาลเองนะครับได้ใช้ในการหาเสียงมาอย่างต่อเนื่องแล้วล่ะก่อนที่มันจะมีการเปลี่ยนรูปแบบเพราะว่าตัว Digital Wallet มันมีปัญหาใช่ไหมก็เปลี่ยนเป็นแจกเงินสดนะครับในเฟสหนึ่งแล้วก็มีวางแผนแจกนะครับเงินสดในเฟสสองให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับก่อนตรุษจีนปี หกแปด นั่นเองนะครับคราวนี้เรารู้แล้วว่าปี หกแปด เนี่ยนะครับ ผู้ที่ลงทะเบียนนะครับผู้ที่ลงทะเบียนกับแอปทางรัฐแล้วก็อยู่ในกลุ่มของคนอายุ หกสิบ ปีนะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มของผู้พิการนะครับไม่ได้อยู่ในกลุ่มของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะได้รับนะครับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับเป็นเงินสดนะครับสี่ล้านบาทนะครับกับผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปในกลุ่มนี้นะครับและในแผนยุทธศาสตร์นะครับการสร้างโอกาสและความเสมอภาคในแผนปี หกเก้า นะครับก็จะมีโครงการ Digital Wallet นะครับซึ่งจะแจกในเฟสสามสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนซึ่งไม่ใช่อยู่ในกลุ่มเฟสหนึ่งเฟสสองนะครับที่ลงทะเบียนทางรัฐเอาไว้เนี่ยเขาก็จะมาแจกตัวนี้แหละแต่เป็นรูปแบบดิจิทัลนะไม่ใช่เป็นแบบเงินสดแล้ว นะครับไม่ใช่เป็นแบบเงินสดแล้วแต่ยังไม่ได้ระบุวันคงจะนานนิดนึงอาจจะเป็นถึงขั้นปลายปีหกแปดเลยก็ได้นะครับเพราะว่าต้องใช้ตัวงบประมาณปีหกเก้าเนาะอาจจะต้องเป็นปลายปีหกแปดถึงจะได้เงินตัวนี้นะครับแต่ยังไม่ได้มีอะไรนะแต่มันมีการบรรจุลงไปแล้วล่ะว่าจะทำนะครับและคงจะมีการจัดสรรงบประมาณหรือรูปแบบของการ แจกเงินในรูปแบบดิจิทัลและจะไม่ใช่เป็นเงินสดแล้วนะครับจะเป็นแอปใหม่ขึ้นมาเลยเป็นอาจจะเป็นซูเปอร์แอปอะไรของของทางรัฐบาลเขานะครับแล้วก็ยังมีนโยบายอื่นๆอีกนะแต่โดยรวมเนี่ยเราจะมาพูดกันในส่วนของตัวเฟสสามนี่แหละนะครับซึ่งก็รอต่อไปนะครับทุกๆท่านนะแต่แน่นอนมันมันเริ่มมีความหวังมันก็ต้องมีมีเขาเรียกว่าอะไรนะมันก็ต้องมี การบรรจุลงไปนะครับในนโยบายนี่แหละ นะครับต้องบรรจุลงไปในการจัดสรรงบประมาณก่อนจึงจะมีแผนขึ้นมานะครับตอนนี้บรรจุลงไปแล้วนะครับแล้วก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับเฟสสามเนาะ
ก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งๆที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้างอ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม กลโกงนะครับหลอกขายของออนไลน์เช็คให้ชัวร์ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับพวกนี้กลขายสินค้าออนไลน์จะพยายามขายของถูกนะครับสวมสวมรอยนะครับเป็นร้านค้าดังนะครับหรือคนดังอินฟลูเอนเซอร์นะครับดัง สินค้าพวกนี้มันจะไม่ตรงปกแล้วมันจะพยายามให้เก็บปลายทางนะเพราะว่ามันไม่อยากให้รู้บัญชีที่โอนมามันก็พยายามส่งไปให้คุณเก็บปลายทางนะครับ พวกนี้นะครับอย่าไปเชื่ออย่าหลงเชื่อนะครับให้ซื้อสินค้านะครับที่ มีในแหล่งที่มันเอ่อต้องเอ่อให้น่าเชื่อถือนะครับน่าเชื่อถือแล้วก็มีตัวตนจริงอย่างน้อยๆนะครับมีรายละเอียดการเปิดบริษัทต่างๆนะครับเพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อเหล่านี้นะเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วย ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ NG-Review Channel พูดคุยของสะสมธนบัตรไทยบัตรเติมเงินสแตมป์นะครับรวมไปถึงบัญชีเงินฝากการออมเงินนะครับหุ้นกู้ นะครับแล้วก็เกี่ยวกับประกันสังคมนะครับเรื่องราวต่างๆเราจะนำข่าวสารเหล่านี้มาพูดคุยและตอบในประเด็นต่างๆกันนะครับแล้วก็มีข่าวสารอื่นๆอีกนะสามารถที่จะเข้ามาเลือกดูใน playlist นะครับตรงนี้นะกด playlist นะครับแล้วก็ดูหมวดหมู่ที่ผมได้จัดระเบียบเอาไว้นะครับท่านอยากจะดูเกี่ยวกับเรื่องใดก็สามารถที่จะคลิกดูนะครับกดปุ่ม playlist เพื่อดูทั้งหมดนะครับ ก็จะสามารถที่จะรับชมเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับ เรื่องนั้นๆได้นะครับ